ก่อนกลับอยุธยานะครับ เราก็มาเดิน ตลาดเก่า ตลาดบางนกแขวกสมุทรสงครามกันนะครับ เย็นสบาย
โอ้สุดยอด
นะลมเย็นที่มาจากแม่น้ำเย็นมาก ชื่นใจเลยโอโซนแบบสุดๆเลยอะ
ถ้ามันมี ถ้าเป็นที่พักนะ จะพักตรงนี้เลยแล้วก็นอนกินเหล้า
<laughs> นอนตรงนี้นะกินเหล้าตรงนี้นะ <laughs> บรรยากาศดั้งเดิม
มันสุดอ่ะ
ไฟจ่าทุยเข้าไปใช้แทน บางกอกไม่พรบอจินเอาเลยช่างเลย ถ่ายได้
เดี๋ยวเราต้อง
แบงค์ถ่ายได้หมดถ่ายได้หมดเลย
ครับพี่ขอบคุณมากๆครับ
ถ่ายแล้วลงยูทูบผมด้วย
โอ้
ขากลับไปนครปฐมก็ได้
เออขอบคุณเขาผมไหว้พระในความสมด้วย
นี่ก็เป็นแบงค์เก่านะครับ ที่เสด็จพ่อร 5อยู่ตรงกลาง
เข้าไปพระเลย ตอนนี้ก็ยังดังมีอาจารย์ใจก็ประกาศ
แบงค์เก่าเหรียญเก่า
อาจารย์ใจที่ยังมีอยู่
โอ้มากมายเลยครับ
เขา เป็นอยู่วัดเก่า วัดจุฬาเรามี
วัดจุฬา
วัดอยู่ตรงข้ามมัน
เรื่องพระต้องคน เรื่องความไว้ใจเขา
อาจารย์ใจเขา
บ้านสวยมากเลยครับบรรยากาศดั้งเดิมสวยงาม
ไม่ใช่ได้ มีชีวิตอยู่ ตอนหลังก็มาได้พวกไอ้นี่พวกไอ้อ้วนบินเก้า มาดันอยู่
ที่จังหวัดเขาจะนี่ไง
จัดงานเลย
แบบประชาสัมพันธ์มีให้มีท่องเที่ยวเมื่อก่อนร้านค้าเยอะ
ที่นี่มีแบบว่าไม่
ท่านผู้ใหญ่นั้นครับ
65แล้ว
65 แล้ว ดูไม่ถึงนะ ดู50 ปลายๆ
ไม่มันไม่ทำงานอะไร สมัยก่อนอยู่กับบอลอย่างเดียว
<laughs>
ไม่ทำอะไร เดี๋ยวนี้บอลก็ไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วมันสมัยใหม่
ครับ
มันเล่นกันสมัยใหม่มันเล่นกันหลายอย่างแล้ว
เดี๋ยวนี้ออนไลน์แล้ว
เล่นออนไลน์กันไปซะแล้ว
มีพวก ใช่ออนไลน์แดกหมดมันแม่งโกงอย่างเดียว
<laughs> ไม่มาแบ่งพี่ๆน้องๆนะชาวบ้านดีกว่า
คนโง่แม่งเลยไป ก็ไอ้คนที่มันออกไพ่มันก็โกงเพราะเวลาคนโกงมาทำ มึงแทงเยอะกูก็โกงมึงมึงแทงน้อยกูให้มึงถูก
อืม ครับผม
มันไม่จะจ้างไหมอ่ะใช่ปะ
อืม
มึงจะเล่นเสือมังกรเล่นบาคาร่าเล่นสุตีอะไรมาโกงเลย
ครับ แล้วบ้านของเฮียเหล่าเขาอยู่ในตลาด
อยู่ดอมโนรา
อ๋ออีกที่หนึ่งเหรอฮะ
อยู่ตำบลเนี่ยแต่อำเภอไอ้อำเภอกุชีแต่ดอมโนราแต่เขาเนี่ยออกจากบ้านไปตอนมา15แล้วเขา
รู้จักกับรู้ อ๋อไปโตที่กรุงเทพอย่างเงี้ย
แล้วก็ไปอยู่แถวโกบอแถว โกบอสำเร็จไปอยู่กับป๋าเว้ง เริ่มแรกเลยอ่ะ
ลุงเป็นพี่ชายใช่ไหมครับ
ผมไม่ได้เป็น
ผู้ใหญ่นันหรืออะไรมันเป็นพี่ชายเขาใช่ไหม
ลุงนี่เป็นผู้ใหญ่นั้น
อ๋ออ๋อแต่
ผมเป็นผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อ
เกษียณแล้ว แต่สมัยก่อนพี่ชายผมจะเป็นมือฝาให้เฮียเหลา
อืม
อ๋อ
และพี่ชายผมโดนยิงตายหน้าสนามมวย
อ๋อนี่ก็ตำรวจใช่ไหมฮะอ๋อพี่ชายเป็นตำรวจ
และพี่ชายผมมาตั้งค่ายมวยแสงมรกตแล้วก็ตั้งชุดสี่จ่าก็มีจ่ายาจ่าแปะจ่าทุยจ่าเทพ
ตำนานนักเลงเลยนะครับเนี่ย
ไม่หรอกไม่ ถ่ายรูปได้แบงค์เก่า จะดูเฮียเหลาว่ะหนุ่มๆ
ครับ
ไม่กล้ามาแฝงมันจางแล้วว่าทำไมคนแฝงโชว์นะแต่ไม่เอาดีกว่าไอ้เหี้ย
แล้วธนิกุล
เก็บดีกว่า
<laughs> ตำนานเมืองไทยอะเนาะ
เจ้าพ่อนักเลง
เนี่ย
เมืองไทย
ครับ
แล้วก็
เห็นเพื่อนบอกว่าเจ้าพ่อนครบาล
ไปลงอยู่
เจ้าพ่อนครบาลใช่
เดี๋ยวนี้ต้องไปนี่แล้วรุ่นใหม่ก็เป็นของไอ้นี่ ไอ้ตี ดาบมนัส รุ่นล่าสุดนะตีดาบมนัสสสมหมาย แล้วก็ ตี สมหมายแล้วก็แป๊ะตีตอนนี้4 คน
สอสมหมายนี่ก็ค่ายมวยเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่แต่เขาเพิ่งขึ้นมาแต่ไม่เท่าไหร่เขาเพิ่งขึ้นมาเขา
ครับ เนี่ย
เหลือ3 คน
<laughs> ของพี่ชายของพี่
คนอันนี้
เดี๋ยว
ชายเอง
จะทุยที่แสงมรกตไหมฮะ
ใช่เดี๋ยวชี้ดูถ่ายก่อน โอเค อันนี้จ่าทุยสามมรกต
อืมตัวนี้ใช่ไหม
ตอนนี้ก็ประมาณสัก40 อันนี้จ่าแปะ
ยังหนุ่ม
แล้วนี่จ่ายา อันนี้จ่าเทพที่โดนยิง
พี่ชายฮะ
แล้วก็เนี่ย1 2 3เนี่ยมาเดินตามเสียไอ แล้วเสียไอก็เพิ่งมาตายเป็นมะเร็ง ถ้าไม่ตายก็ยังมีบทบาทมากเรียกว่าคสช.ก็ไม่กล้ายุ่งกับเขากล้าพูดได้ ไม่กินนะ แม่เสร็จเป็นมะเร็ง
มะเร็งตับเหรอ
แต่เขา เพราะว่ามะเร็งลำไส้
อ๋อธรรมดา
ครับ
มีเทล่าจะซื้อ
อ่าฮะเพราะ
มีซีนอย่าซื้อมองไม่เห็นของเหมือนกัน
เพราะ มีเท ล่าเพราะเราไม่รู้ว่าแม่เป็นลาเปล่ามันสกปรกแบบดูพิสูจน์กินก่อนอย่างนี้อย่างนี้
หอมครับ
มีกาวบังอย่าซื้อนี่
อันนี้แนะ
เพราะว่าผมเนี่ยอยู่ประจวบ
เลย
อ๋อ
ได้กินกะปิประจำอยู่แล้ว
รู้ประจวบก็ดังแต่หาค่ายเนี่ยค่ายสมัยก่อนในประจวบก็จ่าทุยก็ไปอยู่นั่นไง
ไฟฟ้า
ครับ
จ่า
อะไรนี้
วิธีการดูกะปินะครับ
ทุยหนีไปอยู่ตั้งเป็นปี
ถ้าซีนมาก็อย่าไปซื้อเพราะเดี๋ยวเราไม่เห็นของ
ไปอยู่ไอ้เนี่ยอิติสุโต
อะไรอ๋ออีกทีหัวหิน
แต่กาวมาก็อย่าไปซื้อครับจะได้ดูว่าไม่เป็นลา
นั่นแหละก็ประจวบเปล่า
หัวหินประจวบ
เจอตัวจริงนี่นะนักข่าว
เพ
YouTube มาสัมภาษณ์หมดแล้ว
ราะว่าไอ้คนที่ติดใหญ่นะ ไฟแรกมันจับเรียกค่าถ่าย จับหมอ แล้วก็เอาแล้วมันคนดำเนินมันโง่อะ ประสบการณ์มันน้อยอะแล้ว
อ๋อตีใหญ่คนทางราชบุรีเหรอครับ
คุณดำเนิน
คนดำเนินเนี่ยติดกันชายแดน
ดำเนินก็สมุทร
สะดวก
แล้วเสร็จปุ๊บเพื่อนผมเนี่ย
ดำเนินที่
ที่เราจะไปเนี่ย
สมุทรสงครามเหมือนกันเหรอ
แล้ว
ว่าดำเนินลาดลี
ดำเนินแล้วเพื่อนผมเนี่ยแม่มาต่อรองที่นี่จะมาเอาตังค์ที่นี่สมัยก่อนเรียกค่าถ่ายไม่กี่แสนเอง
ราชบุรี
หมอชัยศรีไงจากโพลามา
อ๋อตีใหญ่ถ้าเขาอยู่นี่ก็รุ่นเดียวกับ
แจกผมหน่อย
แก่กว่าหน่อยเดียวเอง
เจอเคยเจอกันตอนนั้นมันก็เด็กธรรมดาค้าแตงโมส่งผลไม้แล้วคนเรามันจะไม่จะดังนะ แล้วมันก็ดีอย่างแต่จริงๆแล้วประวัติมันที่มันถ่ายทำหนังไม่จริงหรอกตี๋ใหญ่ไม่ค่อยฆ่าใครปล้นอย่างเดียว
<laughs>
ไม่ค่อยทำร้ายใคร
ก็สร้างเป็นเติมชูรสไปให้เป็นหนังไปให้สนุกไว้
และชุดลูกน้องตี๋ใหญ่นะเขาดำเนินนะรู้จักผมหมดอ่ะ
ได้ลุกไป ครับ